เขาว่าท่านได้มา
แสดงว่าบอก
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ แม่กายด้วยจ้ามื้อนี้
กลับดาวอยู่คักแน่
คือ งวดที่แล้วเป็นจังไดก่อคือทีมงานคือบ่ได้78ได้มาจังได 78
เฮ้ยงวดที่แล้วเขียนให้น้องไป
ไปครับแม่
เขียนให้น้องอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่พุ่นล่ะ
โอ้
เขียนให้เขาไป087 ให้เขาไปนั่น
เขาถูกหลายป่ะแม่
เอามาแต่ไสเลข
เรียกอันนั้น จักเขียนนั่นเขียนนั่นผีเพิ่นจะมาเขียนเอาอันผู้อันเสียไปแล้วเพิ่นมาเขียนให้
โค้งสุดท้ายบ่แม่
แม่นโค้งสุดท้ายมือนั่นพอดีล่ะ
เขาถือหลายป่ะ
เขามาหา ฮอดบ้านเขานำมาหาฮอดบ้าน
ถึก ถึกเบิดบ้านเลยป่ะแม่
เขาว่าเขาถืออยู่แต่ว่ามือบุญเขาจังสิมาหา เขา
คนที่ถูกด้วยนะ
แม่นเขาสิมาวันที่10เขาจังสิมา
เพื่อนที่อยู่ท่าบอ
แม่น เขียนให้เขาไป08087เขียนให้เขาไปเต็มๆเลยงวดนี้งวดที่แล้ว แม่เขียนให้เขาไป
แต่ว่าทางช่องบ่ได้เนาะ
แม่นมื้อคืนว่ามื้อคืนวันพระนั่นก็แม่ก็ฝันว่า ขี่เรือไปนำเขา หนีจากพ่อแสงผู้เราเสียไปนั่นล่ะ
ครับ
หนีจากเราไป เราสิไล่ เราไล่ ก็เลยหนีก็หนีเลยพ่อเขา
ผัวผีเหรอบ่แม่
เลยแม่นก็เลยไปพ้อเขาเอาเลขพอดีก็เลยว่าเอาเลขตัวใดนั่นไปถามเขา
อืม
แม่ถามเขาเรื่องความฝัน เขาเลยว่าเอางวดบางหันก็ได้8778เด้ว่าซั่นงวดนี้ก็สิงวดนี้ได้ตัวใดขอนำแหน่ว่าซั่น
อืม
แม่ว่างวดนี้ก็ได้0มัน ได้037ว่า0นั่น73ว่าซั่น งวดบางหันก็มาเอาอยู่นี่ละว่าซั่นมันว่ามันโศกัน
ผีโสกันป่ะแม่
ผีโศกันน่ะ
อืม
งวดที่แล้วก็มาเอาอยู่นี่ละ87ว่าซั่น งวดนี้ก็มาเอาอีกเนี่ยว่าซั่นมันว่า
ใช่พ่อแสงไหม
ก็บ่แม่นพ่อแสงแต่มันเป็นผู้อื่นเขาไปเอาแม่ก็เลยไปพ้อเพิ่นเลยไปขอเอานำเพิ่น เพิ่นเลยว่าเอาเขียนเอาโลดคันเจ้าอยากได้เจ้าเขียนไว้โลดเด้อมันสิลืมแม่ก็เลยเขียนไว้ ก็เลยได้มา037 073เขียนมา
ได้มาเมื่อคืนนี้เหรอครับแม่
แม่น
073
073เขาเขียนให้
ผีน่ะเขียนให้
แม่นเพราะว่างวดที่แล้วเขาก็ไปเอาอยู่หั่น
ตัวสีอะไรแม่ สีดำหรือสีแดง
บอกพื้นให้เขาให้สีแดงๆปื้ดๆแต่ว่าพ่อตีหัวแม่หัวแม่แตก
ในฝันนะ
ได้เลย
ว้ายหัวแตกเลย
ในความฝัน
โอ้ในฝันผีมาตีหัว
แม่น แม่น
หัวแตกเลย
แม่นพ่อใหญ่ไปตีหัวแตก
อู้ จะไม่เข้าซะบอกแม่งวดนี้นี่
ก็บ่ฮู้คือกัน
ก็บ่แน่เด้
073
แม่น
มีหางเดียวนี่เหรอครับแม่
แม่นมีหางเดียวอะ
โอ
มาจุดธูปได้ตัวใด
้
มาจุดธูปก็ได้622
ก็ กลับหัวนำเนาะ 922
จับหัวนำได้ล่ะเอา
อืม
พี่อยู่พี่ 922 622ตัวเดียวเม็ดเดียวนี่ตัวใดก็
ตัวเดียวเม็ดเดียวคือยัง073
โอ้
073
มั่นใจที่ว่าผีเขียนให้เนาะแม่
แม่นเพิ่นมาเขียนให้
ผีมาเขียนให้เป็นตัวเลยเหรอครับ
เขียนให้เป็นโตเลย
งวดที่แล้วคือ87เหรอครับแม่
งวดที่แล้ว087มันมาเขียนให้
งวดนี้073
แม่น
จุดธูปได้ตัวไหนนะ
จุดธูปได้622
622
เลขงามอยู่เด้เนาะมีแต่ตัวงามๆสองตัวไปตัดเลนเอา
แม่จุดว่างนั้นว่างมาฮอดแม่ก็ย่างไปจุด
เขาเจ้าถือกหลายบ่งวดที่แล้ว
อันว่าพื้นถือกน่ะเขาถือกอยู่แต่ว่าเขาโทรมาอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้รับเขา
เขาถือวัดบ้านเลยติ เอาคือบ่ลาพาเขาให้ค่ากาแฟ
มันบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
โอ้ย <laughs> เสียดาย <laughs>
โทรศัพท์ชาร์จไว้แต่ในเรือนบ่ได้เบิ่งบัดนี้
ได้บ่ฮู้ว่าเขาถือกหลายปานใด
บ่รู้แต่ว่ามื้อบุญเขาว่าเขาสิมาหา
จัก นั่น เอาแม่ ไปบอกเขาอยู่ไสก่อเขาจังถือ
บอกอยู่เรือนนี่ล่ะเขามาหาเขามาตั้งแต่ศรีเชียงใหม่เขามาหาฮอดบ้าน
โอ้ ได้แต่ผู้มาหา
แม่นได้แต่ผู้มาหา
นั่น
เขาได้ทุกงวดเพราะว่าเขาได้ทุกงวด
อืม เขาถูกทุกงวดเลยบอกแม่
งวดที่แล้วแม่ก็เขียนให้เขาไป4664แม่นบ่
อืมงวดก่อน
เขาก็ไปได้อีกเด้
อืม
เขาได้
แสดงว่าเพื่อนแม่คนนี้เขาถูกกับแม่ทุกงวดเลยเหรอครับ
ถูกเขามาทุกงวดงวดละ7,000งวดละ8,000มันก็ได้งวดละหมื่นมันก็ได้มันเข้ามาทุกงวด
อืม
แต่ว่ายายหนึ่งแม่ว่าแม่ลงไป เรียกมาเอานำเฮาไปจั่งใดก็ว่าแต่เจ้าของฝันเอา
โอ้ไม่เป็นไรแม่เป็นธรรมดานะแม่เนาะ
ว่าให้เพิ่น ยายน่ะ
แต่ว่าไอ้ ผีเนี่ยคุยโสกันคุยกัน
เพิ่นคุยกัน
ว่าเลขจะออก 073
แม่น แม่น
อืม
แม่ลงไปเอานำเพิ่นแม่เลยเอาสมุดไปเขียนไว้นำเพิ่นเขียนไว้เด้อมันสิลืมเดะว่าซั้น
อืม
คันเจ้าสิเอาว่าซั้นสิเขียนไว้อยู่ดอกว่าซั้น แม่ก็เลยคิดเลยมาเขียนลุกขึ้นมาเขียนไว้
ครับ
มีกระดาษใบน้อยๆอยู่ไสบุหั้นเอามาให้เบิ่งเขียนไว้
073
แม่น
มีเม็ดเดียวนะแม่เนาะแต่ว่าจุดธูปได้622
แม่น
จุดธูปเมื่อกี้นี่เหรอครับแม่
แม่นจุดเมื่อกี้มาฮอดแม่ก็ย่างเข้าไปจุด
อืม
เดี๋ยวนี้ก็อยู่หั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
วางหม้องกล้องอยู่หั้นล่ะ
ก็เป็นความฝันนะพ่อโส เอ้ยไม่ใช่พ่อแสง
พ่อแสง
แม่น
พ่อโสจังใด
พ่อแสง
แป้นนั่นสีตายเสียตุยไปแล้วนี่พ่อโสพ่อแสง
สอ สอคือกัน
พ่อแสง
<laughs> พี่น้องเอ้ยหลงล่ะแฟนที่เสียไปซื้อพ่อแสง
ไม่ใช่พ่อโสเด้อ
แม่น
แต่ว่าพ่อโสนี่คือปัจจุบัน
แม่น
โอ้ยสอเสียคือกัน มันก็หลงเนาะ
ก็มีแต่สูสอเดียวกันติ
เออบาดนี้ละเพิ่นสิให้โชคเนาะแม่
แม่น
แต่กี้เพิ่นให้มาบอกแม่เพิ่นบอกว่าจังไดก็สิบอกสิให้ซอยแม่รวยนั่น
โอ้ยเพิ่นว่าแม่ทุกข์เนาะแต่กี้เพิ่นว่าทุกข์หลายซั้นแล้วสิให้อยู่ดอกจัก7-8งวดเพิ่นเลาว่า
อืม เออ
ได้จักงวดฮะนี่
ถูกหลาย
ได้ 6งวดบ่รึจักงวด
แม่ไก่
บ่ บ่คันฮอด8อยู่มาเติมเด้อว่าติ
เออ ฮอดหกงวดฮอดได้หกงวดนี่ล่ะ
อืม
เรามาบอกเรื่องกันเรียงกันซ้อนเรียงกันซ้อนเนาะ
อืม
มาบอกแต่โตเก่าเน้นให้แต่โตเก่าโตละฮอดมือเลขออก
อืม
เราสิมาเน้นให้เน้นให้เน้นให้ เน้นให้เพราะว่าไปเฮ็ดบุญให้ จ้างนั่นให้เราบ่ค่อยมาหามิตรซี
เฮ็ดให้เราไวโพดเนาะซั่น <laughs>
แม่น บ่ได้ว่าเฮ็ดบุญเด้ว่าไปเฮ็ดอันว่าได้ความเว้าว่าสิเฮ็ดให้เลาซื่อก็เลยไปเฮ็ด
อืม
หมอลำมันบ่
แม่น
อืม เอาไหมเอาไหม
ทดสอบรุ่นนี้
เอาพี่น้อง FC เตรียมตัวแคปหน้า
ครบบ่เลข
เออพี่น้องเอ้ย
จอ
แคปไว้นะครับ ผีโสกันบอกเลข นะฮะ
เพิ่นลงไปเอาเพิ่นขี่เรือลงไป
ตะกี้
โอ้ขี่เรือเลยบ่แม่
เอาเลข แม่นเขาขี่เรือลงไปก็เลยขอไปนำเขา
โอ
ลงเรือเลย
หันได้แม่หัน้ค่อยๆหันแม่
ลงเรือเลย
ก็เลยขอไป
ค่อยๆหันเออ
อืม
ก็เลยขอไปเอานำเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอาโลดคันเจ้าสิเอาเจ้าก็เอาเจ้าฟ้าวเขียนไว้ว่าซั่น
ค่อยๆหัน พี่น้องเพิ่นสิวิน อืมหัน
มันสิลืมว่าซั่น
มาเทียงๆให้จักบาทได้แม่เออเอาลงใส่เอิกได้แม่เออเออ
เพิ่นว่า ก็เลยลุกขึ้นมา ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนไว้
พี่น้องเพิ่นเห็นหน้าเห็นตานำ
ทางพี่เห็นแต่หัวบัดนี้
สำหรับเลขผีนี่คือ073เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมเอายกขึ้นจักหน่อยแม่บัดนี้ทางนี้เห็นแต่หัวมัน
07
เห็นแต่หัวเพิ่นสิเอา
อืม
เป็นแนวทางนะแม่เนาะเดี๋ยว
เห็นไป
จ้ะ
เอาลงก่อนได้ครับแม่ครับ เห็นชัดเจนแล้ว
มักบ่ล่ะแม่
เอาเพิ่นมาว่าสิไปซื้ออยู่พ่อใหญ่เหนือเจ้าสิไปซื้อเฮ็ดอิหยังว่าซั่น
อืม
เอ้า
บ่ต้องซื้อดอกดวงเจ้าบ่มีอยู่ในหั้นว่าซั่นเลาว่าให้ด่ามานำทาง
ให้ FC เอา
เจ้าบ่ต้องไปซื้อว่าซั่น ดวงเจ้าบ่มีในหั้นดอกว่าซั่น
อืม
ว่าให้กันมานำทางอยู่ว่างหั้นเพิ่นขับรถมา เดี๋ยวความฝันให้กันมานำทางให้กันฟังนำทาง <laughs>
ให้บอก FC มันสิแม่นเนาะแม่
มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่
น้ำตาไหลเลยบ่แม่
อืม
แสบตาไหมแม่แสบตา
น้ำตาไหลเลยโอ้น้ำตาไหลเลยครับบอกเลขจนน้ำตาไหล
เสียงไห้ยังว่าเสียใจหลายเนาะ
<laughs> บอกตัวนี้
<laughs> โอ้ย
เสียใจเนาะ
ฮะ
เสียใจก็ให้ตัว
โอ
เดี๋ยวใจเฮ็ดหยัง้แม่
โอ้ยเสียใจตัวซื้อบ่ได้จักเที่ยเนาะ
เออ
โอ
ผัวก็บ่ให้ซื้อ
จนน้ำตาไหลเลยบ่เนี่ยแม่
้ย
แหม
เลขออกปานใดก็บ่ให้ซื้อติแม่กาย
อย่าว่าอย่าไปซื้อเด้อคันเจ้าซื้อมันสิบ่ออกว่าซั่นพ่อใหญ่เลาว่าก็เลยบ่ซื้อจักเที่ย
เออ
เลขออกปานใดก็บ่ให้ซื้อติ
เออเสียใจเนาะ
FC ซื้อก็เอาละเดี๋ยวเขาสิให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาดอก
อืม ครับผม ถือจนน้ำตาไหลนี่ไหม
ถือจะน้ำตาไหลเนาะเสียนั่นเครียดเนาะ
อ๋อก็เป็นแนวทางนะ
ใจหายว่า เลขถูกบ่ซื้อ
เออเลขถูกบ่ซื้อก็จังว่า
คันซื้อเพราะว่าถูกซะล่ะ
บ่
ให้ต่ออีก